สวัสดีครับ สวัสดีค่ะยังน้องข้าวปุ้น
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปเก็บฝรั่ง
ไปเก็บที่ไหนคะ
เก็บที่ไหนลูก
เก็บที่สวนเราเหรอคะ
ใช
ค่รับ วันนี้เราจะพาน้องข้าวปุ้นไปเก็บฝรั่งที่สวนนะครับ ไป
โอเค
โดยรถคู่ใจของเรา พี ซี เอ็กซ์ ต่อพ่วงครับ รถประจำตำแหน่งครับปุ้น
เอาเดี๋ยวไปไปสวนกัน
พาไปสวนก่อนนะคะ อ้าว มีนกเรามาด้วยข้าวปุ้น
เฮ้ย
ถึงสวนเราแล
ไก่ไก่ข้าวปุ้น
้ ว อ้าว ไก่ต๊อกเรามาถึงนี่เลย ไปเลยเข้าบ้านไปเลยไก่ต๊อก ไปถึงสวนแล้วแล้วครับข้าวปุ้นปลาลูกปลาเก็บฝรั่งที่ฟ้า
มันจะเดินไปถึงนู่นเลยนะ
ป่ะเก็บฝรั่งไปแล้วเราเดินไปนะ
พ่อจ๋าหนูไม่ต้องทำนี้
ได้ค่ะ เดี๋ยวพ่อไปเอาตังไกรตัดกิ่งก่อนนะ
หนูก็มี
ตามบุญเดินขึ้นมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
อืม
นี่คือ เอาต้นแรกก่อนต้นแรก
ต้นแรก
ต้นแรกก่อนนะคะ
โอเค แล้วก็มี
คันไหม
ไม่ทาน
คันเหรอ คันเหรอ
แค่มันที่นิดนึง
นี่เขาพูดรอพ่อจ๋าอยู่นี่นะ เดี๋ยวเราเอาต้นแรกก่อนนะ
โหเยอะมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
เต็มต้นเลยปุ้น
เต็มเลย
เดี๋ยวพ่อไปเอาตังไกรตะกิ่งก่อนนะลูกค่ะ
มา มาดูกัน
เอาตรงนี้ก่อนนี่ฟ้า นี่ มาดูต้นนี้มาดูลูกนี้ก่อน
หนูก็มี
มาฝั่งนี้เลย
หนูก็มีพ่อ
โอเคค่ะ
อืมก็ปุ้นมีตะกร้าเตรียมตะกร้ามาเลยเหรอคะ
หนู
โอเค เดี๋ยวพ่อให้นะลูกนะ โอ้โห นี่เลย
ผลผลิตของสวนแล้วเนาะ
สวนเราครับ โอ้โห
โอ้ยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
สุกมากลูกใหญ่มาก
เออสีสวย มันต้องถุงอันนี้เลยใช่ไหมที่เขาบอก
ใช่ ถุงห่อฝรั่ง
<laughs> ต้องเอาเชือกดามไว้เลยอะ
ตัดเลย
ตัดเลย
นี่
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
นี่ครับ อันนี้คือ สองลูกแรกของเรา
โห
นี่ความใหญ่
เอ๊ะ
ใหญ่มาก
อ่า อ่ะข้าวปุ้นขา
กระบวนถือไหวปะเนี่ย
ถือไหวไหมลูก
ไหน
ไหวนะ
ไหน
โอเค
ว้า
นี่คืออีกสองลูกค่ะ นี่อีกลูกหนึ่ง
อือหือเท้าเอวแล้วนะคะ สองลูก
นี่อีกลูกหนึ่ง
เอานี้ไปแอบไป
กล้องมาดูครับ
โอเค
นี่นี่นี่มาดูลูกนี้ต่อ ลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะโอ้ย
อืม
ได้ยังเนี่ย ได้แล้ว
ใหญ่มากอะพี่
ได้แล้วแหละ
เย่
นี่ นี่ครับนี่อีกลูกหนึ่งโอ้โหดู
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ดูฝ่ามือดิ
ออร์แกนิกนะ อันนี้เราปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์
คือไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีใดๆทั้งสิ้น
ใช่ นี่
ปุ๋ยเราก็ใช้เป็นปุ๋ยขี้ควายเนาะ
แค่ ปุ๋ย
ควายที่เราเลี้ยง
ควายที่เราเลี้ยงนี่แหละ
<laughs>
นี่อีก
ลูกใหญ่มาก
ลูกมันใหญ่จริงนะเนี่ย
อืม
โอ้โห
อันนี้แบบปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับนี่
นั่นแหละลูก
เรายังไม่ได้แกะดูเลยนะครับเรามาแกะ เห็นเห็นเลย
สวยอ่ะ
โอ้โหแต่ละลูก
สวย
นี่ครับ แต่ละลูก ฝ่ามือเรา
ก็จะเอาแต่ตะกร้าเลยพ่อ
โอ้ยหนูถือไหวเหรอลูกโอ้
<laughs> ใส่ตะกร้าเลยไหนก็ปุ้นกี่ลูกแล้วแม่ดูดิ
สี่ลูก
ถือไหวเปล่า
สามลูก
ไหวไหม
ไม่ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
เหลืออีกต้นเดียว
เหลืออีกเหรอ
อืม
ต้องตัด
อืม สวยทุกลูกเลยครับ เต็มแล้วน้องข้าวปุ้น
ปุ้นถือไม่ไหวแล้ว
ถือไหวไหม
<laughs> นี่ของเรามีอีกกี่ต้นนะเป็นกี่ต้นนะพี่ที่เราปลูกไว้
ไป เรียบมาพ่อถือให้มา
ตามต้น
มาพ่อถือให้หนูหนัก
เป็นสิบต้นเลยเนาะ
อ่ะ
สิบกว่าต้นนะ
เอาวางไว้นี่ก่อนไหมเอาวางไว้แค่กันไหมไปเราไปไล่ตัดอีกมันเหลืออีกหลายต้นนู่นหล่นอีกแล้ว
<laughs>
นะ
พนักงาน
มา
พนักงานไม่น่าจะไหว
เราวางไว้ก่อนดีกว่า มาคุณวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปตัดเอาใหม่
เดี๋ยวไปตัดอีก
นี่
อ่า
อ่ะวางไว้ก่อนป้าตัดใหม่ป้าครับ
โอเค
ป้าป้า น้องกระปุ้นป้าลูก
เดี๋ยวอันที่สอง ในตะกร้า
ฝากติดตามช่องปุ้นจอมป่วนด้วยนะครับ ลองเข้าไปดู
คุณจอมปว
ใช่
น
ยังไม่ได้ห่อใหม่อีกเพียบเลย อันนี้เพิ่ง เพิ่งเริ่มห่อเริ่มลูกเท่ากำปั้นแล้วลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ นี่ห่อห่อทุกต้นเลย ตัวนี้ตัวนี้เอาได้ยังตัวนี้ยัง
ได้แล้ว
ตัวนี้เพิ่งห่อลูกหนุนหนุนต้นนี้ต้นนี้เอาได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
ตัวนี้ได้ลูกหนึ่งมั้งเพราะว่า
ตอนนี้ได้อยู่หนึ่ง
ไหนได้กี่ลูก โอ้ยเน่าเลยเฮ้ยลูกนี้ เฮ้ย
ตัวดูสิ
น้ำเข้าวะป่ะ
อืม มันไหมเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกำลังโตเลย
ตัดทิ้ง
อืมปุ้น เอาเน่าถือไว้ นี่ลูกนี้
ก็พูดถือว่ามันอันนี้แบบเดียวอ่ะ
ไม่
อืม
ไม่มีการมาแกะดูก่อนเลยนะครับนี่แกะลุ้นด้วยกันเลย
กินไม่ได้แล้วเนี่ย ปูดเลย
โอ้โหได้แล้วมั้งเนาะ
ได้ได้
ได้แล้ว
อยู่ตลาดเขาลูกเล็กกว่านี้อีก
อ่ะ อันนี้ไว้ห่อต่อ อ่ะปุ้นถือ
โอเค
ได้แล้วค่ะนี่
อื
ว้าว
นี่ค่ะไป
มว้าว
ปลากระปุ้นไปต่อ ระวังมดนะคะ
โอเค
ปลาเราก็ น้ำท่วมหมดแล้ว
ออกไปนานหมดแล้ว
ออกไปนาหมดแล้ว ปลากระปุ้น เก็บอีก อันนี้ชุดแรกนะครับ ชุดแรก มาลูกมานี่อีก
คันขาป่ะลูก
อันขาไหมอันนี้ตัดเลยเดี๋ยวพ่อตัดก่อนนะ
โอ้ย
โอเคมาลุ้นพร้อมกัน ชุดนี้จะเล็ก
เล็กกว่าขอบอันนี้
เล็กแต่สุกนะ
จะไม่สุก ไม่ดูนะ
นี่
อืม
ดูก่อนแล้วอันเนี้ย
แต่อันใหญ่
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวไป
ลูกเล็ก
ป่างั้นเดี๋ยว
ลูกเล็กแต่สุก
เดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะ
เหลืออีกต้นเดียว
ยังยัง นี่นี่อีกนี่อีก นี่ครับนี่ นี่น่าจะได้เกือบหมดเนาะเดี๋ยวดูก่อน ได้ยัง
อืมได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วเนาะ ได้แล้วได้แล้ว ตัดนี่เลยปั๊บ ปั๊บอ่ะลูก โอ้โหนี่ครับนี่ แต่ละลูก ขบวนเอาตะกร้ามาค่ะ โอเค
อืม ตะกร้าเขาก็
อันที่สอง
ลูกนี้ได้ยังฮะ ฮะ เดี๋ยวแกะดูดิดูดิเนี่ย
กินนี่ลูก
ยังไม่ได้หรอกลูกนี้
ยังเขียวอยู่เลย
ยังยังยังเขียวอยู่
ห่อไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะครับ
แต่น่าจะใหญ่นะลุงนะ
ใช่ ลูกนี้ล่ะ อีกลูกหนึ่งลูกนี้ได้ยังเนี่ย เดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับ ลูกนี้เพิ่งห่อพร้อมลูกใหญ่แล้วเหรอ โอ้ยังยัง
เล็กอยู่
ยังเนาะ
เขียว
อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหม อาทิตย์ฝ่าเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันใหม่
ใช่ โห
ขอดู
เห็ดก็มีครับนี่เห็ดขึ้นเอง
โอ้
โอ้โหดูครับเห็ด
เก็บฟาง
เห็ดฟางโอ้โหเต็มเลยเฮ้ย เฮ้ย
เก็บได้แล้วนะ
ได้ดิ โอ้โห
ไข่ไก่เหรอ ไม่ใช่
เห็ดฟางก็มีครับนี่
เห็น
ดูดิ เอาถุงมาใส่นี่เห็ดฟาง
เอาถุงก็ไหลเอามา
ที่สวนเราโอ้โห
ลอง
มาไม่เป็นไร
หนูมีตะกร้าแล้วไม่ใช่ถุง
โอเค นี่นี่อีกนี่อีก อันนี้ตายแล้ว นี่ ไหนอ่ะ นี่ เฮ้ยเราเดินเก็บเห็ดที่สวนก่อนไหม อ่ะ
พ่อจ๋าแต่อันนี้แต่อันนี้เร็วๆพ่อ
นี่ ไหนลูก
แต่อันนี้อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเลยตะกร้าอ่ะ
อ่ะ ป่าครับเรามาหาดูเห็ดกันต่อกระปุ้น
แต่มันอยู่ที่ไหน ไม่รู้เห็นมันอยู่ที่ไหนนะพ่อ
ใช่ลูกใช่ เดี๋ยวเราไปชิมกันครับผม ครับปุ้นบ๊ายบายกันลูก
บายบาย
<laughs> สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
เรามาชิมฝรั่งกันนะ
อร่อย
ที่เราเก็บมาเมื่อกี้เนาะ
ที่เราเก็บมาอ่าเดี๋ยวเฉาะเลยเฉาะคานี่เลย
อร่อย อร่อย
อืม
อร่อย
สดๆเลยนะครับ
อร่อย
โอ้โห
อร่อย
อร่อยไหมลูก ครับ
อร่อย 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 อร่อย
อ่ะข้าวปุ้นลองชิมดูค่ะ
โอเค
อ่ะ แม่
แบะ
แม่โยเดี๋ยวพ่อลองกินมั่งแหละเป็นไงไม่อร่อยเหรอลูก
เอา เป็นไงขมเปลือกก็ปะ
อร่อยไหม
แบะ
เป็นไงลูกอร่อยไหม
อืม
ไม่เปรี้ยว
อืม
อืม
นี่ครับ
ก็เนื้อมันฟูๆนะ
อืมเนื้อฟูๆนะอร่อยเนาะ
นิ่มๆค่ะ
อือหือ
อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อืม
อร่อย
แต่หวาน
หวาน
เออหวานนะ
อืม
ขนาดหน้าฝนยังหวานนะ อร่อยไหมลูกมาชน
อ่ะเชิญกัน
มา
<laughs>
อือหือ
อืม ผลิตภัณฑ์จากสวนเรา
อืม
ทีเด็ดเลยอะ
อืม
โอเคเนาะ
ครับผม ใครอยากกินมาหาเลยครับ
กินได้เลย
มาเลยกำลังเยอะเลยตอนนี้
<laughs> ขอบคุณ โอเคอ่ะขอบคุณบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยไปกินฝรั่งต่อก่อนนะ บ๊ายบาย